AMD x IT City ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อนี่พี่ต้นเหรอเนี่ย เฮ้ย เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเลยเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว
พี่ต้นลองโย่อย่างนี้นี่ โคตรโคตรเบื่อหมอสุนิน
อะไรก็ทำ
AMD เนี่ยเขาเป็นผู้นำทางด้านพวก ซี พี ยู
ใช่
และก็การ์ดจอคอมไหนแรงๆเนี่ยเปิดมา AMD แน่นอน ที่นี่เป็นที่แรกของประเทศไทยนะครับผม AMD ที่เป็นแบบ
ใช่
store แบบของตัวเอง
มันแรงขนาดเล็กลงนะ
เห็นเขาบอกว่ามี Ryzen 6000 series ด้วย
ใช่
ตัวใหม่
อันนี้ตัวล่าสุดเลย
จะกระซิบทำไมเขาเปิดตัวไปแล้ว
อ่ะเหรอ
<laughs> ทำไมคุณถึงเลือกใช้ AMD
ตอบในเพจมา เร็วแรงภาพสวยครับภาพสวยเพราะมีคนสวยอย่างหนูหรือเปล่า
โอ้โห ไม่ใช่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 
หลังจากที่เขามีงานเปิดตัว AMD Exclusive Store ไปนั้น พวกเราค่ะได้พาชาวสุดเข้ม ไปชม AMD Shop ที่ห้าง Megabangna ชั้น สอง กันมา บอกเลยนะว่านี่เป็นที่แรกในไทย ที่เขาจับมือกันระหว่าง AMD ผู้นำด้านนวัตกรรมโปรเซสเซอร์และกราฟิกการ์ดระดับโลกของวงการเกม และ IT city ผู้นำด้านจำหน่ายสินค้า ไอ ที แบบครบวงจรค่ะ ซึ่งถ้าใครที่มาซื้อสินค้าที่นี่บอกเลยว่าได้ของครบจบที่เดียวแน่นอน เพราะที่นี่เขามีของหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู โน้ตบุ๊ก การ์ดจอ และ accessory ต่างๆ แถมยังมีของสมนาคุณให้เยอะมากอีกด้วย นอกจากนี้ค่ะที่นี่เขายังมีบริการให้คำแนะนำตลอดทั้งวัน หากใครที่สนใจก็มากันได้ที่ห้าง Megabangna ชั้น สอง เปิดทุกวัน หรือติดตามรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Facebook AMD Red Team Thailand และ AMD Notebook Thailand ค่ะ ส่วนชาวสุดเข้มที่ตอบคำถามในไลฟ์สดครั้งล่าสุดไปนั้น เราจะประกาศผลให้ทราบวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ ทางช่อง YouTube MB Official และแฟนเพจ Facebook MB Channel อย่าลืมมารับรางวัลกันนะคะ